นี่ค่ะ บ้านสวนทรงรักค่ะ มีงานทำอีกแล้วค่ะ ให้น้องชายมาทำบันไดให้ใหม่นี่ค่ะ บันไดเรามันโดนฝนนี่ค่ะผุพังหมดเลยค่ะ ก็อันตรายเราก็เลยต้องมาเปลี่ยน เป็นเนี่ยค่ะ เขาเรียก ไม้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเคเยี่ยมมาก โอ้ โอ้ฝุ่นดีแท้ เดี๋ยวพาไปดูข้างบนก่อน นี่ค่ะ บ้านสวนทรงรักเราก็ โอ้โห นี่ค่ะ ไม่มีใครหรอกมีแต่น้องชายนี่แหละทำให้ เห็นไหมคะนี่ สีเขียวสี อะไรก็ช่างเอาที่ไม่ให้ฝนมันหยดอ่ะ <laughs> สวยมากเลย อู้กระท่อมน้อยเราอยู่ได้อีกหลายปีค่ะ เพราะน้ำมันหยด นี่ โอ้โหสุดยอด <laughs> มามามา โอเคนี่ค่ะ บันไดบ้านสวนพัง แล้วก็ไอ้นี่ด้วยค่ะ พังแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยเดินถ้าไม่รีบซ่อมนี่นะ คุณฝรั่งตกแน่ <laughs> อันนี้ก็พัง นี่เราอยู่กับบ้านนอกเนาะต่างจังหวัดมันก็อย่างนี้แหละเนี่ย มันโดนฝน เนี่ยค่ะ เปลี่ยนบันไดเนี่ยให้ดูก่อน before and after นะคะ โอเค โอเคค่ะ บ้านสวนทรงรักอากาศดีมากมาย อู้ สุดยอด โอ้โห รถสีแดงน่ารัก แม่แอมทำไมไม่เอารถเข้าบ้านล่ะมันเปียก โอ้โห นี่ค่ะ สุดยอดมากเลย โอ้รถสวยมากเลยนะ สีสันเนี่ยนะ สีแดงแรงฤทธิ์นี่ ว้าว สวยค่ะ ฝนตกตั้งแต่เที่ยงค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ น้องชายทำบันไดให้เราใหม่แล้วค่ะ กำลังจะใส่บันไดใหม่ เราเอาไอ้ที่เสียนั่นออกไปแล้วค่ะ สุดยอด อ๋อ สีน้ำตาลนะคะ
ครับผม
วันนี้วันที่10วันนี้วันที่เท่าไหร่คะเดี๋ยวมะมู
18
เดือนพูดสิ
เดือนกันยายน2566
อ้าล่ะ
อ่า
<laughs> โอเค นี่ค่ะ 1 2 3 4 5ขั้น เอาป้อง5ขั้นใช่ไหม
ครับ
โอเค โอเค นี่ค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะเราพาชมบันไดนะคะ ตอนนี้เราทำเสร็จแล้วให้น้องชายทำเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะบันไดของเรา ไม่ต้องห่วงแล้ว ว่าฝนจะตกแดดจะออกเขาก็ไม่เป็นอะไรค่ะ เพราะว่า ทำเสร็จแล้วค่ะนี่ อันนี้ที่เราเอาออกมานี่ค่ะเขาจะผุพังแบบนี้ค่ะ มันเป็นไม้เนาะ โอเค ขอบคุณพระเจ้าเรามี สติปัญญามีความคิดว่าเราจะดัดแปลงแบบไหนคิดปุ๊บก็ทำปั๊บเลยค่ะโอ้โหสุดยอด นี่ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะบ้านสวนหลังน้อย บันไดน้อยๆนะคะ น้องก็ทำเก่งมากเลยค่ะเยี่ยม ทำได้สวยงามค่ะ คุณมนามูบองชู สวัสดีฝรั่งตอนเช้าก่อน
สวัสดีครับ
สบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
โอ้สบายดีอากาศดีเนาะวันนี้ อากาศดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อากาศดีมากจริงๆเลย เพราะว่าดวงอาทิตย์สวยงามมากเลยเนาะ แต่เช้าเลยดวงอาทิตย์สวย
ดวงอาทิตย์มา
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
ท้องฟ้าสวย
ท้องฟ้าสวยดวงอาทิตย์สว่างสดใสเนี่ยค่ะ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสวยงามมากค่ะ เนี่ยค่ะโอ้ โหสวยจังเลยค่ะใช่ อุ้ยสวยค่ะ เนี่ยค่ะสว่างสดใสจริงๆดู โอ้โห สุดยอดค่ะ ว้าวสวยงาม ท่ามกลางนี่ ปลาบ้านสวนแหวกว่ายโอ้โหนี่ โอเคขอบคุณนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ